จอมปลวกนี่ใส่เพื่อให้เป็นอาหารมันดอกมันสิกินปลวกเป็นอาหารปกติมันก็กินแมลงเล็กๆทุกอย่างเลยครับคันเขาเอาปลวกลงไปนี่แล้วก็ต้องถิ่มไม้ลงไปน้ำเด้ครับ
นี่บ่ อืม
เพราะว่ายามมื้อคืนปลวกมันสิขึ้นมากินไม้แมงป่องนี่มันก็สิดักกินปลวกครับเลี้ยงปลวกก็เข้าไปให้เอาถาดน้ำนะครับลงไปใส่ปลวกแล้วก็หดน้ำเข้าไปให้ความชุ่มชื้นปลวกก็สิได้กินน้ำน้ำแมงป่องก็สิได้กินน้ำน้ำ
ครับ อ๋อ ครับ เลี้ยงเทิงปลวก
แมงป่องอันนี้สิมักอยู่แบบชื้นแต่บ่แฉะถ้ามันเป็นไส้กลางมานี่มันก็ต้องอายุประมาณปีนึงคันสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ก็ต้องปีครึ่งถึง2ปีเพราะว่าอายุของแมงป่องนี่มันอยู่ประมาณ3ปีถึง5ปี
อ๋อ ครับ
ครับผมครับ
ตัวผู้กับตัวเมียนี่เบิ่งจั่งใด
เบื้องตามหวีครับหวีที่อยู่ใต้ท้องตัวเมียนี่สิหวียาวตัวผู้นี่มันสิหวีสั้นกว่านี่ครับมันกำลังเลี้ยงลูกมันอยู่
ครับ
ครับผม
อืม
เลี้ยงลูกมันอยู่
อ๋อมันคือสีนั้นอันเขียวดีแท้
สีเขียวนะครับ มันหลบแสงอยู่เอาปกติคุณสมบัติของมันนี่เรื่องแสงเด้ครับคันถือแสงสีม่วงไฟแบกไลท์พวกนี้จะเรื่องแสงในโตเลยแต่ย่ามมันขึ้นนี่ไฟส่องเหลือเด่นเลยเด้
อ๋อ เรื่องแสง ครับ
มันเรื่องแสงเฉพาะโตมันเลยกิโลอะไรตั้งแต่ 1,400 ขึ้นไป2,500ครับ
ประมาณจักตัวมีฮอดกิโลครับพี่
ประมาณ70ตัวครับ
รายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับอยู่ที่ ฟาร์มแมงเง่านะครับหรือว่าแมงป่องนะครับเป็นการเลี้ยง แมงป่องเพื่อสร้างรายได้ครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มผู้เลี้ยงนะครับครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนะครับ
ตังยันยงฤทธิ์ทรงเมืองครับผม
ครับผม
ตอนนี้เขาก็อยู่บ้านฤทธิ์ทรงเมืองครับฟาร์มแมงป่องช้างครับ
อำเภอหยังครับ
บ้านเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้สิพี่ตังพายางชมในบ่อเนี่ยว่าเลี้ยงแมงป่องหรือว่าแมงเง่าเนี่ยเลี้ยงจังได
ครับผม
ดูแลจังไดเนาะครับเนาะ
โอเคครับ
หลักๆการเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงจังไดครับพี่
หลักๆการเลี้ยงของเฮานี่ก็เริ่มจากเฮากอบอขึ้นมาครับผมสิกอบอขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ เอาดินใส่ แล้วก็จำลองระบบนิเวศของมันก็คือ
ครับ
หาแนวมาให้มันกินละ
อืมจังซี่
ครับ
ก็คือเตรียมบ่อจังไดครับเนี่ยการเตรียมบ่อ
เตรียมบ่อคือผมก็ก่อบ่อขึ้นมานี่ยาว2 เมตร
ครับ
50แล้วก็ สูงประมาณ60เซนติเมตรครับผม
ครับ เป็นหยังต้องเป็นขนาดประมาณนี้พี่
มันเข้าออกง่ายเวลาเข้าออกไปทำความสะอาดเขาก็ขามไปเลยนะครับผมมันบ่สูงทำความสะอาดง่ายแล้วก็มองเห็นได้ชัดพร้อม
ครับ เราในบ่อเนี่ยจำเป็นต้องมีหยังบ่ครับ
ในบ่อนี่มันก็ต้องมีแนวให้มันหลบแสง
ครับ
ครับผม ก็เอาไม้ไผ่นี่แหละครับเอาลำไม้ไผ่เอาหยังมาให้มันหลบแสงเอาพวก จอมปลวกเอาหยังมาใส่จอมปลวกนี่ใส่เพื่อให้เป็นอาหารมันดอก
ครับอ๋อคือมันกินอันนี้บ่มันกินปลวกนี่บ่
มันสิกินปลวกเป็นอาหารปกติมันก็กินแมลงเล็กๆทุกอย่างแหละครับที่อยู่
อืม
ในป่า
ครับ
อันนี้พวกนี้เป็นปลวก
ก็คือจำลองให้มันเป็นป่า
แมนจำลองมันเป็นป่า
ให้มันเป็นโคกจังซี่บ่ครับอ๋อเลี้ยงอะไรตอดบ่ครับนี่
ครับแมนครับ ตอดครับผม <laughs> ตอดทอดผู้เลี้ยงไปเลยครับ
อ๋อมัน หลบอยู่จังซี่เลยบ่
ครับผมมันลบแสงครับ
อืม
เพราะมันจะลบแสง
เปิดอีกเลยบ่ครับพี่
เปิดตรงนี้แหละครับนี่มัน
ปาด
โอ้ย
บักหลาย ผมก็อยากคือกัน
<laughs> ตากล้องพยานมาตากล้อง
แสดงว่าในนี่อาจสิมีหลายเติบตัวนี้
เดี๋ยวสิเปิดขึ้นไปเลย
พวกนะ เลี้ยงหลายๆนี่ขายจั่งใดครับพี่นี่
การขายก็คือเขาส่งผมส่ง ตามตลาดแม่งทอดครับผม
ครับ ตามตลาดแม่งทอด
นะครับขายตามเพจตามอย่างเลยครับกับสัตว์เลี้ยงสัตว์แปลกก็สินะครับ
อ๋อ ครับ เขาเพิ่นขายกันจั่งใดครับนี่แมงอันนี้
ขายเป็นโตครับกับขายเป็นกิโล
ขาย
ขายเป็นโตคันนักเรียนอีหลีเนี่ยเขาก็ซื้ออยู่ประมาณ ตัวละ300ถึง 350ครับ
ครับ ตัวหนึ่งนี่นะ
ตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่ง300
แต่ต้องเป็นใส่ไงใส่แบบเปรี้ยงๆอีหลีนะครับ
อ๋อแต่อันนี้ถ้าในเป็นรุ่นใหญ่บ่ครับ
แม่นครับอันนี้ยังเป็นรุ่นกลางอยู่
อ๋อครับแล้วรุ่นใหญ่อยู่หม้องใดพี่ อยากเห็นตัวใหญ่ไหม
รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่มันขายออกเบิดเลยนะครับมันสิ
ครับเอาเกือบใหญ่ก็ได้
เกือบใหญ่เกือบใหญ่บ่พุ่น
ครับ
ใส่นี่จะเป็น ใส่พอพันธุ์แม่พันธุ์แล้ว
อ๋อ ปาดวันนี้ข้างไงครับตรงนี้ เลี้ยง แมงเม่าเอาอั่นปวกเห็นไหมครับ
ครับแม่นครับเอาปวกลงไปให้มันกินครับ
เอาปวก ครับ
คันเขาเอาปวกลงไปนี่แล้วก็ถิ่มต้องถิ่มไม้ลงไปน้ำด้วยครับ
อืม
เพราะว่าย่ามขึ้นปวกมันสิขึ้นมากินไม้
ครับ
เราแมงป่องนี่มันก็สิดักกินปวกครับ
อ๋อแต่ว่าเราก็ต้องเลี้ยงปวกไปนำ
เลี้ยงปวกไปน้ำเลี้ยงปวกก็เข้าไปให้เอาถาดน้ำนะครับลงไปใส่ปวกแล้วก็หดน้ำเข้าไปให้ความชุ่มชื้นปวกก็สิได้กินน้ำน้ำ
ครับ อ๋อ ครับเลี้ยง
แมงป่องก็สิได้กินน้ำน้ำ
เลี้ยงเทิงปวก
แมงป่องอันนี้สิมักอยู่แบบ ชื้นแต่บ่แฉะ
ครับ
ครับผม
อืมแล้วเราเจ้าของพี่นี่เลี้ยงนี่ต้องใส่ดินหลายบ่ครับ
ผมใส่ดินคืบหนึ่งครับ มันคืบฝ่ามือหนึ่งแม่นครับ
คืบหนึ่ง อืม
พ่อให้มันได้ขุดหูอยู่
ครับ
ครับผม ห้ามอย่าขุดหาอาหารขุดหาปวกอยู่
อืม ครับ
ครับผมให้ปวกอยู่ดำ
เลี้ยงจักบ่ครับอยู่นี่
โอ้อยู่นี่เกือบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ทั้งเบิดกะ ครับผม
10กว่า
10 กว่าบ่อ
ครับเป็นมาไหนก็ได้มาเลี้ยงครับพี่
ที่แรกผมก็เริ่มจากกินก่อน
ครับ
กินแล้วก็เกิดความชอบนะครับชอบหลงใหลแล้วก็ธรรมชาติแถวนี้มันก็ยังคงมีพวกแมงป่องหลายผมก็เลยอยากคิดว่าข้านเขาไปหาในป่าก็เลยอยากว่าอยู่น้ำบ้านเฮาน่าสิเลี้ยงได้ก็ศึกษาน้ำอินเทอร์เน็ตแหละครับก็ลองมาเลี้ยงเบิ่ง
ครับ จักปีมาแล้วนี่
3 ปีแล้วครับ
เลี้ยงมาแล้ว3 ปี
ครับผม
เปลี่ยวมาจากธรรมชาติ
เอามาจากธรรมชาติก่อนพ่อพันธุ์แพร่พันธุ์มาจากธรรมชาติก่อน
ครับตอนนั้นคิดว่าเลี้ยงขายบ่ครับตอนนั้น
ตอนคิดว่าสิเลี้ยงขายเลยครับเอามาหลายเลยสั่งไทบ้านมาเลย
บ่ครับ เออ
ให้เพิ่นคุณมาให้เลย
ตอนนั้นเห็นตลาดไหมครับพี่
ตอนนั้นบ่ทันเห็น
แต่ว่า
เลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงไว้ก่อน
เลี้ยงไปก่อนครับ
บัดนี้ช่วงไหนมันมีตลาดบัดนี้
แล้วก็ได้ยินเขาว่าเขาเรียกว่าเขามันสามารถส่งนอกส่งจีนส่งหยังได้ผมก็เลย
ครับอ๋อ
อยากเฮ็ดครับ
ตอนนั้นมีกลุ่มหรือว่ามีอั่น
มีกลุ่
มีกลุ่มเลี้ยงบ่ครับตอนนั้น
มแมงป่องเนี่ยแหละครับกลุ่มแมงป่องศึกษาแมงป่องแล้วก็สัตว์เลี้ยงครับที่ผมเข้าไปที่แรกศึกษาที่แรกเลย
อ๋อ ครับ ก็คือตอนนั้นราคาประมาณจักบาทพี่
ตอนนั้นที่ผมเคยเข้าไปตอนนั้นโอ้ราคายังแห้งเด้ราคายังเป็น100 กว่าบาทอยู่
ตัวหนึ่งบ่
ตัวหนึ่งตัวแบบขายได้เลยนะครับ
ครับซุมื้อนี้ตัวจักบาทครับ
มันก็แล้วแต่ตลาดครับตลาดทอดก็อีกราคาหนึ่งตลาดเล่นก็อีกราคาหนึ่งแล้วถ้าเราเดี๋ยวแยกตัวสดตัวเป็นพร้อม
อ๋อ ครับเอาจั่งโตน ตัวกิโลนี่เพิ่นขายจั่งใด
ตัวกิโล
ตัวกินนะครับ
ตัวกินมันต้องเป็นไส้ประมาณไส้น้อยถึงไส้กลางครับ
มันมีอายุบ่ครับพวกนี้จักปีจักเดือนจั่งซี้แหม
อายุ อายุมันมีครับอายุประมาณถ้ามันเป็นไส้กลางมานี่มันก็ต้องอายุประมาณปีหนึ่งคันสิเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้ก็ต้องปีครึ่งถึง2ปีเพราะว่าอายุของแมงป่องนี่มันขึ้นมันอยู่ประมาณ3ปีถึง5ปี
อ๋อ ครับ
ครับผม
บัดนี้ผมถามหนะครับบัดนี้
ครับ
ตัวผู้ตัวแม่นี่เบิ่งจั่งใด
เบิ่ง จากที่ผมศึกษามานี่เบิ่งตามหวีครับหวีที่อยู่ใต้ท้องแต่ตอนนี้จับพลิกบ่ได้เลยครับมันเอาตัวตายมาเบิ่งตัวตายมาบ่มีตัวเป็นมันพลิกบ่ได้
ครับ ครับ
<laughs> หวีครับตัวเมียนี่สิหวียาวหวียาว
อืม
ตัวผู้นี่มันสิหวีสั้นกว่านี่คือจุดสังเกตที่ตามที่ศึกษามาครับผม
ครับ แล้วเขาผสมพันธุ์จั่งใดครับพี่นี่
การผสมพันธุ์ของมันก็คือว่ามันสิ กอดกันก่อนมันสิเต้นคล้ายๆเต้นระบำ
อืม
เอากล้ามมางัดกันก่อน
ครับ
งัดกันไปงัดกันมาเพราะมันฟิชชิ่งกันแล้วครับตัวผู้นี่ก็สิ เอาถุงน้ำเชื้อปล่อยถุงน้ำเชื้อออกมา วางไว้บนดินตัวเมียก็สิเอาหวีนะครับ
อืม
กวาดต้อนเข้าไปในช่องสืบพันธุ์มัน
อ๋อ
แล้วมันก็เหตุการณ์ปฏิสนธิออกมาแล้วมันก็แยกกันครับผม
ครับ ก็สิมาวางไข่ติบัดนี้แม่นเป็นไข่บ่ครับ
บอครับเป็นโตครับออกลูกเป็นโตครับผม
อ๋อออกเป็นตัวเลยบ่
ออกลูกเป็นโตประมาณ 8 ถึง
อ๋อ
28 โตครับ
ต่อรอบต่อการฟักครั้งหนึ่ง
ต่อรอบต่อโตมันนี่แหละครับ
อ๋อมีตัวน้อยบ่ครับ
ตัวน้อยมีครับนี่ อันนี้คือ ตัวน้อยก็
อ๋อ นี่ระวังนะครับ
ซ้ำนี่บ่ทันบ่ตอดนะครับผิดบ่ทันหลายเพราะอัน
ปลาซุ่มนี่บักหลายเลยบัดนี้ตัวน้อย
<laughs> นี่ไปใส่ในบานเพราะว่าช่วงเมื่อกี้มันถึงฤดูขอดมันไงครับ
อันนี้น่าจะประมาณ
เมื่อกี้นี่ขอดแล้ว
3-4 เดือนเลยป่ะครับเนี่ย
โอ้อันนี้ก็ได้ น่าประมาณเกือบ5-6 เดือนครับ
อ๋อ มันก็มีตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ
ครับมีปน
แม่นบ่ครับพี่
นี่ครับ
ครับปาด
พวกนี้ลูกเพาะ
ครับ5-6 เดือนเตรียมที่จะขายแล้วครับแม่นรุ่นนี้
ครับผม ต้องพุนให้มันใหญ่ให้มันเป็น
ครับ
ตอนนี้ก็ขึ้นมาตอนนี้ใส่เล็กเยอะตรงนั้นก็จะเป็นใส่กลาง
เขากินอีหยังเป็นพิเศษป่ะครับนอกจาก
ปวกสิครับก็กินตั๊กแตนกินหนอนนกกินจิ้งหรีดจี้โปมสัตว์แมลงเล็กๆนะครับที่มีชีวิตด้วยครับเพราะว่าคันตายมันก็บ่เป็น
ปวก ครับ
ตายมันบ่กิน
ขี้เกียจตกไส้นี่ตายกินป่ะครับนี่
กินครับ <laughs> คันออกมาท่านก็กินครับ <laughs> แต่ขี้เข็บลงไปก็กินเรียบครับ
เออครับ
เคยเอาขี้เข็บมาให้เป็นอาหารมันอยู่
ครับ
เช้ามานี่บ่เหลือเลย
อืมแล้วบ่อทั้งขางล่ะครับพี่
บ่อทั้งข้างบ่อนี่ก็สิเป็นบ่อเพาะคือกันครับแต่ตอนนี้บ่อนี่บ่ทันลื้อ ครับผม แล้วบ่อนี่ก็สิเป็นบ่อผัก
บ่อผักคำว่าบ่อผักคือหยังครับพี่ตังครับ
บ่อผักคือเฮารื้อบ่อแล้วมาพักไว้นำกันไงครับ
อืม โอ้รุ่นใหญ่เลยตัวนี้
รอส่งออก
รุ่นนี้ที่พร้อมขายเนาะครับนี่
ครับแม่นครับ
คำว่าบ่อผักนี่คือเตรียมที่จะ
ผักคือเฮารื้อบ่อแล้วรื้อบ่อที่เฮาเลี้ยงมาแล้วเฮาก็รื้อบ่อพักไว้
จำหน่าย อ๋อเตรียมที่จะขาย
ครับแม่นครับ
เลี้ยงในไร่นี่เคยถึกตอดป่ะพี่
เคยครับผม <laughs> มันก็มีผิดพลาดกันได้ครับห่างที่เฮาก็เศร้าหน้าเศร้าหลัง
เป็นยังไงครับ ไปเฮ็ดจั่งใดคือถึกตอด
ก็เมื่อเศร้าลงไปนี่แหละครับเวลาเฮาย้ายบ่อย้ายหยังสมมุติอันนี้ก็เป็นบ่อ
อ๋อ
แม่พันธุ์ผมปล่อยแม่พันธุ์อยู่กับลูกมันเดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง
อ๋อครับ
อันนี้คือ
ถึกตอนนี้ปวดป่ะครับ
ปวดครับผม
โอ้นี่
นี่ครับมันกำลังเลี้ยงลูกมันอยู่
ครับ
ครับผม
อืม
เลี้ยงลูกมันอยู่
ครับ อ๋อมันคือสีนั้นอันเขียวดีนะ
สีเขียวนะครับ มันหลบแสงอยู่เอาปกติคุณสมบัติของมันนี่เรื่องแสงได้ครับคันถือแสงสีม่วง
อ๋อ ครับ
แสง อุลตราไวโอเลตนี่
ครับ
ไฟ black light พวกนี้จะเรื่องแสงในโตเลย
เรื่องแสง
กับบ่ฮู้จักคือกันว่าคุณสมบัติที่มันเรื่องแสงนี่เพื่อประโยชน์อีหยัง
ระวังระวังพี่
แต่ย่ามมันขึ้นนี่ไฟส่องเหลือเด่นเลยเด้
ครับ
มันเรื่องแสงเฉพาะตัวมันเลย
เหลี่ยมมองได้ป่ะครับ
ครับแม่นครับ
อืมอันนี้คือพอแม่พันธุ์
อันนี้คือมีแต่แม่พันธุ์ครับนี่แม่พันธุ์ปล่อยให้เลี้ยงลูกมันครับผม
แม่พันธุ์ อ๋อ ที่เพิ่งออกกันป่ะครับเนี่ย
ที่เพิ่งคลอดครับผมอันนี้ได้ประมาณอยู่ประมาณ 3 สัปดาห์แล้วครับ3
ประมาณประมาณจังมือครับ
ถึง
อ๋อสัปดาห์สิเกือบเดือน
4 สัปดาห์แล้ว
อืม แต่สิได้น้อยที่อะไรที่
ครับ
น้อยๆนี่กินยังเอียงครับเนี่ย
มัน น้อยๆกินปวกคือกันปวกน้อยๆเนี่ยแม่นที่ขุดหู้ยังสิอยู่ขุดเสาะหาปวกหายังให้ลูกพาลูกหากินจังซี่ครับ
อืม ครับ ครับ ขายกันจังไดก่อนครับพี่ถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
พ่อแม่พันธุ์นี่ ขายอยู่ คู่ละ100ครับในตอนนี้เด้นี่คือ
ครับ
แม่นครับ
คู่ละร้อย
แม่นครับ
อืมเราถ้าเป็นกิโลเหรอครับ
กิโลอะไรตั้งแต่1,400ขึ้นไปฮอด2,500ครับ
ประมาณจักตัวมีหอดกิโลครับพี่
ประมาณ70ตัวครับ
70ตัวโอ้ครับ
ครับ
บ่หลายปานใดเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ เลี้ยงมาได้ขายที่แรกเนี่ยช่วงไหนครับพี่ จะจำได้บ่
ออเดอร์แรกขายตอนไหนบัดนี้ครับ
นะครับเลี้ยง
อยู่ในตลาดทอดเลยนะคุณสั่งมาให้ไปทอดเลยครับ
เออ
คุณให้ฟิชแช่แข็งไป
ครับ ก็เลยได้ขาย
ก็เลยได้ขาย
ตอนนั้นขายได้จักบาทครับตอนนั้น
ตอนนั้นขายได้บ่แพงครับ ขายได้ตัวละ15 บาท
อืม
<laughs> สำนั้นก็ดีใจเลยครับที่มันขายได้
ครับ ณปัจจุบันตลาดเฮาอยู่หม้องใดครับพี่
ตลาดตอนนี้คือเป็นตลาดออนไลน์ส่งตามขายตามออนไลน์ครับตลาดกลุ่มของแมงทอด
อืม ครับ
ครับผม
ตลาดกุ้มแมงทอด
แม่นครับ
ส่วนมากเพิ่นทางใดลูกค้าทางใดมาซื้อครับ
ส่วนมากจะเป็นตามแหล่งท่องเที่ยวครับ
ครับ
ตาม อยุธยาเชียงใหม่พัทยาภูเก็ต
อ๋อหม้องที่มี
ลูกค้าชลบุรีครับผมแหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวมีชาวต่างชาติอยู่หลาย
ฝรั่งกินจั่งซี้บ่ อ๋อ
ตรงนั้นจะ
คน ฝรั่งนี่เพิ่นมักบ่ครับ
เพิ่นมักครับเขามากเพิ่นก็มักส่วนมากก็มีแต่ฝรั่งสั่งออก
อืม
ไปนอกประเทศครับผม
ครับมีของพี่มีออกไปต่างประเทศบ่ครับ
มีครับ
อืม
แต่ต้องเขามาเอาเองครับตอนนี้ คือช่วงโควิดเนี่ยคือสามารถส่งมันสามารถส่งออกได้ทั้งในทั้งนอกประเทศแหละครับผมรับส่ง
ครับ
ทั่วขอแค่ต้องการหาออเดอร์ให้ได้ครับผม
จั่งของเรานี่เดือนหนึ่งนี่สิได้ประมาณจักโตหรือว่าจักกิโลพี่ ที่ขายได้
เกือบ100 กิโลครับผม
อืมต่อเดือนน่ะ
ต้องมีออกครับผมแม่นครับ
100 กิโลอันนี้คือแบบเป็นเอาไปเฮ็ดแนวกิน
เฮ็ดอาหารเฮ็ดยา
เฮ็ดอาหาร
ส่งออกแล้วก็แล้วแต่เขาจะส่ง ไปใส่ปลายทางเขาบ่รู้จัก
ครับ
แต่ส่วนมากติดต่อหนึ่งไปเฮ็ดหนึ่งมาเฮ็ดยาเฮ็ดสกัดเขาจะทำสกัดเป็นยาจังซี่ แล้วก็เอาไปทอดจังซี่
ครับ
แล้วก็เอาไปนอกเขาก็บ่รู้จักว่าปลายทางเขาจะไปเฮ็ดหยังครับผม
เฉลี่ยเดือนหนึ่งนี่ประมาณจักบาทครับพี่
ก็ หลักหมื่นครับผม
ครับ เคยสูงสุดเนี่ยฮอดแสนบ่
เกือบครับ
ครับ บัดนี้ถ้าสมมุติคนอยากเลี้ยงต้องเตรียมตัวไงครับพี่
ก็คือหนึ่งเขาต้องมีหาหม่องเลี้ยงมันก่อนหาเขาต้องมีบ่อไว้ถ้าเลี้ยงรองรับมันก่อนนะครับผม แล้วก็หาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ศึกษาดูชีวิตมันก่อน
ครับ
จึงตัดสินใจเลี้ยงก็ได้ครับผมแต่สำหรับการเลี้ยงนี่มันบ่ยากครับเพราะว่ามันนี่กินแล้วมันก็มันตายยากบ่ซื่อซะมันตายยาก ขอแค่บ่ขาดน้ำให้มันอาหารนี่ 2-3 มื้อยังให้เที่ยนึงก็ได้
ครับ
แต่ของผมเลี้ยงแบบเอาปลวกลงใส่ระบบนิเวศมันก็เลี้ยงกันเองอยู่ในบ่อครับผม
คือปวกเลี้ยงแมงแมงเลี้ยงคน
แม่นครับ <laughs>
คนก็เลี้ยงปวกต่อ
แม่นครับ
วันนี้ถ้าท่านผู้ชมอยากมา ได้พ่อแม่พันธุ์หรือว่ามาซื้อพ่อแม่พันธุ์มาปรึกษาคำปรึกษาเนี่ย
ครับผม
ติดต่อได้ช่องทางใดครับพี่
ก็ติดต่อมาที่เฟซบุ๊กของผมกับยันยงฤทธิ์ทรงเมืองครับผมเพจกับบ้านฤทธิ์ทรงเมืองครับผม ID ไลน์กับ 0900299923ครับผม
ครับเบอร์โทรกับเบอร์นี้
เบอร์โทรกับ 0834583683ครับผม
ครับเอาสำหรับท่านผู้ชมอยากมา ศึกษาความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยง แมงป่องหรือว่าแมงเม่าก็ลองโทรเข้ามานะครับติดต่อเข้ามาทางพี่ตังนะครับเนาะสำหรับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ EP นี้ครับขอบคุณพี่ตังนะครับที่พาอย่างชมในฟาร์มครับผม